ชาวตรังแห่ถอนเงินจากธนาคารออมสินเนื่องจากไม่มั่นใจและไม่พอใจที่ปล่อยกู้ให้กับธนาคารธกส ขณะที่สหภาพธกสเองก็ย้ำจุดยืนชัดเจนคัดค้านการกู้เงินจากธนาคารออมสิน รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากสายชนธรรมกุลในข่าวตรังยามบ่าย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะซึ่งข่าวแรกในวันนี้นะคะก็คงเป็นในเรื่องของกระแสการถอนเงินนะคะจากธนาคารออมสินค่ะซึ่งที่จังหวัดตรังนะคะชาวตรังก็แห่ถอนเงินจากธนาคารออมสินค่ะหลังจากธนาคารออมสินนะคะได้ปล่อยสินเชื่อให้กับธกสนะคะเหตุมาจากไม่มั่นใจในเสถียรภาพของธนาคารค่ะ เช้าวันนี้ที่ธนาคารออมสินสาขาตรังตั้งแต่ธนาคารเริ่มเปิดทำการนะคะก็มีประชาชนจำนวนมากได้ทยอยกันเข้ามาทำธุรกรรมและสอบถามเกี่ยวกับการที่ธนาคารออมสินมีการปล่อยกู้เงินระหว่างธนาคารหรืออินเตอร์แบงก์ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ในวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทโดยบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะค่อนข้างวุ่นวายค่ะเพราะมีประชาชนจำนวนมากประกอบกับแต่ละคนมาขอถอนเงินเพื่อต้องการปิดบัญชีไปเลยทางเจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนเจ้าของเงินนะคะถึงเหตุผลและเงินที่สำนักงานใหญ่ให้กู้ยืมโดยนางอาภาพรรัตนคตนะคะผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตตรังนะคะซึ่งรับผิดชอบตรังสตูลกล่าวว่า จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นได้ส่งผลให้ประชาชนชาวตรังเกิดความตกใจและไม่มั่นใจในเสถียรภาพของธนาคารออมสินทำให้วันนี้ได้มีการแห่มาถอนเงินซึ่งทางธนาคารได้เตรียมการรับมือโดยการเตรียมเจ้าหน้าที่ในการอธิบายและทำความเข้าใจแก่ประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะโดยได้เน้นย้ำว่าธนาคารออมสินมีสภาพคล่องสูงมากอยากให้ประชาชนมั่นใจในเสถียรภาพของธนาคารทางนี้หากประชาชนประสงค์ที่จะถอนตามสิทธิ์ก็สามารถทำได้ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะธนาคารอาจจะมีเงินสำรองไม่พอเพราะต้องประสานของเงินตามขั้นตอนและหากจ่ายไม่ครบในวันนี้นะคะก็ต้องนัดมารับในวันพรุ่งนี้โดยสามารถรับเป็นเช็คหรือว่าเงินสดค่ะในส่วนของภาคประชาชนนะคะนางจำเนียงติ้งเอ่อตุกติ้งนะคะตุกติ๊กนะคะซึ่งได้มารอถอนเงินตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก็ได้รับทราบข่าวนะคะทำให้ตนเองไม่สบาย ทำให้ไม่สบายใจนะคะ เนื่องจากว่าทั้งครอบครัวลูกแล้วก็หลานต่างก็นำเงินมาฝากที่ธนาคารออมสินมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็เกิดอารมณ์เขาเรียกว่าไม่มั่นใจนะคะ รวมถึงไม่พอใจที่ธนาคารออมสินตัดสินใจปล่อยกู้ จึงได้เดินทางมาทำการถอนเงิน แล้วก็จากการสอบถามลูกลูกค้ารายอื่นๆนะคะ ต่างก็ให้เหตุผลไปในทำนองเดียวกันว่าที่ว่ามาถอนเงินนี้นะคะ เนื่องจากไม่ไว้ใจธนาคารแล้วก็รัฐบาลแล้วที่นำเงินไปปล่อยกู้ โดยส่วนหนึ่งเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์เพื่อจะสื่อไปถึงรัฐบาลค่ะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศของ ทางธนาคารออมสินนะคะ ในส่วนบริษัทที่ ขอกู้จากธนาคารออมสินนะคะ โดยสหภาพธกสตรังนะคะ ก็แต่งกายชุดดำค่ะ คัดค้านการกู้เงินจากธนาคารออมสินนะคะ เนื่องจากสภาพคล่องทางการเงินของธกสนี้นะคะ ดีเกินเกณฑ์ค่ะ ไม่จำเป็นต้องกู้เงินมาเสริมสภาพคล่อง วันนี้ที่สำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดตรังหรือว่าธกสนะคะ นายพนุมาตรตั้นสู้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ธกสทั้งหมดค่ะ ก็ได้แสดงจุดยืนถึงการเรื่องของการคัดค้านการกู้เงินเพิ่มเติมจากธนาคารออมสินนะคะ โดยเน้นย้ำว่าทางธกสไม่จำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงิน เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะ ทางธกสก็มีสภาพคล่องทางการเงินอยู่มากค่ะโดยดูจากเกณฑ์มาตรฐานของธนาคารแห่งประเทศไทยมากกว่า สาม เท่านะคะ ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทค่ะ ซึ่งการกู้เงินดังกล่าวไม่จำเป็น ไม่จำเป็นแต่อย่างใดนะคะ โดยการช่วยเหลือชาวนานั้นทางธกสเองก็มีนโยบายในการช่วยเหลืออยู่แล้ว ด้วยการยืดระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ออกไป ซึ่งทางสหภาพแรงงานเห็นว่าควรจะแยกประเด็นระหว่างการกู้เงิน และการช่วยเหลือชาวนาให้ชัดเจนค่ะไม่เช่นนั้นนะคะ อาจจะส่งผลกระทบระยะยาว โดยเฉพาะความเชื่อมั่นของประชาชนค่ะ ซึ่งสำนักงานธกสก็มีทั้งหมด สิบสี่ สาขานะคะ โดยพนักงานและเจ้าหน้าที่ก็พร้อมใจกันแสดงถึงจุดยืนด้วยการแต่งกายด้วยชุดดำในการแสดงเจตนารมณ์นะคะ คัดค้านการกู้เงินจากธนาคารออมสินค่ะ ค่ะก็นำเสนอในสองแง่สองมุมนะคะ ในเรื่องของธนาคารให้กู้กับธนาคารขอกู้นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างไรนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แต่ว่าผู้ที่เป็นประชาชนก็ต้องศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของสำนักงานสำนักงานพลังงานจังหวัดตรังนะคะ ก็ร่วมกับเทศบาลตำบลนาวงค่ะจัดเวทีชี้แจงโครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหาร และการจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับในระดับชุมชนนะคะ แล้วก็วิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่เทศบาลตำบลนาวงนายอำนาจคงทองพลังงานจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดเวทีชี้แจงโครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการจัดการและจัดการพลังงานครบวงจรในระดับชุมชนและวิสาหกิจชุมชนนะคะ เอส เอ็ม อี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจนะคะด้านการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อมรวมถึงการแสดงกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการอนุรักษ์และการใช้พลังงานให้เกิดประสิทธิภาพและรวบรวมพลังงานชุมชนนะคะเพื่อใช้ต่อยอดในการวางแผนพลังงานระดับชุมชนและระดับประเทศค่ะสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะได้มีการจัดกิจกรรมมากมายอาทิการชี้แจงโครงการตัวโครงการเนี่ยนะคะให้ประชาชนได้รับทราบค่ะการจัดเวทีเสวนาเรื่องทำแผนพลังงานชุมชนแล้วได้อะไรนะคะและการจัดการแสดงสาธิตเทคโนโลยีพลังงานห้าฐานได้แก่ฐานการอนุรักษ์พลังงานและสาธิตการประหยัดพลังงานประหยัดไฟฟ้าค่ะฐานฐานเตาเผาถ่านถังสองร้อยลิตรนะคะฐานพลังงานชีวมวลและฐานระบบหมักแก๊สชีวภาพค่ะซึ่งก็เป็นประโยชน์นะคะในชีวิตประจำวันบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงแล้วก็ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของพลังงานนะคะซึ่งก็ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะการใช้พลังงานที่มากขึ้นนะคะก็คงตามมาอย่างแน่นอนนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องมีการศึกษาในเรื่องของการลดการใช้พลังงานใช้พลังงานเท่าที่จำเป็นค่ะช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ไตยเป็น สังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คำว่าอิสลามนั้น โดยรากศัพท์แล้ว แปลว่าสันติ และผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น ผู้ชายเรียกว่ามุสลิม ผู้หญิงเรียกว่ามุสลิมะ ซึ่งแปลว่าผู้รักสันติ เราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด คือสามหลักใหญ่ หลักศรัทธา หลักปฏิบัติ และหลักคุณธรรม หยุดความรุนแรง หยุดทำร้ายประเทศไทย ขอสันติสุขเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย เพื่อเราชาวไทยทุกคน
เมื่อมุสลิมทุกคนนะครับได้ตระหนักจุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกัน ในสังคมนะครับ ทุกระดับได้อย่างมีความสุขครับ
ค่ะทุกคนนะคะในช่วงนี้นะคะภาวะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจหรือว่าหนี้สินต่างๆนะคะอาจจะเป็นปัญหารุมเร้านะคะซึ่งก็วิธีการแก้ปัญหานะคะก็คงจะต้องใช้สติให้มากขึ้นแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะก็เป็นหนทางที่ดีอีกทางหนึ่งด้วยนะคะมาต่อกันที่ในส่วนของกลุ่มชาวบ้านค่ะในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะก็เดินทางมาศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่จังหวัดตรังค่ะเพื่อเป็นต้นแบบกลับไปพัฒนาชุมชนของตนเองค่ะ ที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา บ้านกลางเหนือหมู่ที่ เจ็ด ตำบลควนเมา อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลากว่า สามสิบ คนนะคะ เดินทางมาศึกษาดูงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ซึ่งที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาแห่งนี้นะคะ มีพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่ มีประชากรจำนวน แปดสิบแปด ครัวเรือนค่ะ ภายใต้การดูแลของนายสมนึกธรรมกิจผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีจุดเด่นคือประชาชนมีความสามัคคีค่ะ เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดนะคะ ไม่มีการเล่นหวยเล่นพนัน โดยชาวบ้านได้รวมได้รวมกลุ่มนะคะ จัดตั้งกลุ่มต่างๆมากกว่า สิบหก กลุ่มค่ะ อาทิกลุ่มอาชีพเพื่อการผลิต กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหมู่บ้าน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ ซึ่งจากการร่วมมือดังกล่าวนะคะ ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับรางวัลมากมายค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ได้รับรางวัลให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยนะคะ ก็ในพื้นที่จังหวัดตรังเรานะคะ ก็มีพื้นที่ในเรื่องของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงมากมายนะคะ ถ้าอย่างไรนะคะคุณผู้ชมมีความสนใจอยากใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ในยุคที่สภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปติดต่อหรือว่า search หาข้อมูลตาม Google หรือว่าอินเทอร์เน็ตต่างๆได้นะคะ เพื่อนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะคะ ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าตลาดรื่นรมในจังหวัดตรังค่ะ ก็เตรียมพร้อมนะคะ ต้อนรับอาเซียนด้วยการฝึกสนทนาภาษาอังกฤษเพื่อเพิ่มยอดการจำหน่ายค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
Offering You or like or
การฝึกซ้อมการพูดภาษาอังกฤษของกลุ่มแม่ค้าในเขตเทศบาลนครตรัง
or Kind of insurance.
ที่กำลังขมักเขม้นเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมและเพิ่มโอกาสทางการค้า โดยเฉพาะเป็นการเตรียมตัวอย่างแท้จริงในการก้าวเข้าสู่สังคมอาเซียน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับตัวให้พร้อมต่อการสื่อสารและการค้าขาย
One, two, three. Are you interested in house loaning service?
โอเค very good. Next ค่ะ พี่ติมค่ะ
Are you interested in house loaning service?
Are you interested in house loaning service?
Very good ค่ะ
คุณชนิการทิติประเสริฐ แม่ค้า ซึ่งขายมันฝรั่งอยู่ในตลาดรื่นรมจังหวัดตรังกล่าวว่า หลังจากที่ได้สังเกตเห็นว่าในปัจจุบันมีชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดตรังเพิ่มมากขึ้น จึงจำเป็นต้องมีการสื่อสารเพื่อการขายและเพื่อการสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และก็จำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีการปรับตัวศึกษาเพิ่มเติมให้มีความรู้พอที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาติให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
ก็ ก็คือส่วนหนึ่งรู้สึกว่าในช่วงระยะหลังเนี้ยนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราเป็นแม่ค้าขายของเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีฝรั่งมาก็ได้ ได้พูดกับเขาบ้าง ก็อยากให้ทุกคนมาหาความรู้ในด้านภาษาอังกฤษนี้เรื่อย แล้วก็ถ้า ถ้าเราไม่มีฝรั่งจะพูดด้วย เราก็น่าจะชวนคุยกันเองในระหว่างพรรคพวกเพื่อนฝูงอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
จะช่วยให้เราคุ้นเคยกับภาษามากขึ้น เพราะว่าการที่ว่าได้ใช้มากเนี่ย มันจะดีกว่าเรามารู้แล้วเราก็ไม่ได้ใช้แล้วมันก็จะลืมไปเลย
จากเดิมที่กลุ่มแม่ค้าเหล่านี้ไม่ค่อยมีความกล้าหรือมีความกล้าแต่ไม่มีองค์ความรู้ในการสื่อสารกับชาวต่างชาติทำให้รู้สึกอึดอัดและอยากเพิ่มความมั่นใจประกอบกับการอยากเปิดโลกทัศน์ในการสื่อสารกับชาวต่างชาติทำให้ต้องเร่งฝึกฝนภาษาอังกฤษให้สามารถสื่อสารเพื่อความเข้าใจกับชาวต่างชาติให้เร็วที่สุดโดยอาจารย์ผู้ฝึกสอนภาษาอังกฤษอาจารย์จุฑาวินีจรุนศักดิ์ครูสอนภาษาอังกฤษกล่าวว่าเมื่อกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้มีความตั้งใจและพร้อมที่จะเปิดรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการฝึกฝนและอายุไม่ใช่ปัญหา อีกทั้งเมื่อองค์กรภาครัฐหรือส่วนท้องถิ่นให้การสนับสนุนก็ยิ่งเป็นการดี เนื่องจากเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน โดยตนได้ใช้หลักสูตรเพื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการประกอบอาชีพนั้น ตนได้นำเอาสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นการค้าขาย ทั้งเรื่องของสี ตัวเลข อาหาร การทักทาย ที่เกี่ยวข้องกัน นำมาสอนในหลักสูตรเพื่อความเข้าใจถูกต้องตรงกัน
อันนี้เริ่มตั้งเริ่มตั้งแต่คนที่คนที่เคยเรียนมาแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวน แต่คนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนเลย ก็จะได้ได้รู้พร้อมกันว่า การค้าขายมันต้องเกี่ยวข้องกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องอากาศเรื่องตัวเลข สำนวนการพูดนะคะ ทักทายเชิญชวนซื้อของ ไม่สบาย เกิดไปเที่ยวมาเลเซียอยู่ดีๆ เป็นลมหรือว่าอะไรไปหาหมอจะบอกอาการว่ายังไง ไปเป็นลมอยู่แถวบ้านเขาไม่ใช่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าไปแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทำธุรกรรมทุกอย่างก็คือที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันทั้งหมดเลย
สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นใด คือการสร้างทัศนคติที่ดี ไม่ต้องกลัวการพูดผิด ไม่ต้องอายที่จะพูดสื่อสาร ส่วนใหญ่ คนไทยมีความรู้พื้นฐานดีอยู่แล้ว เพียงแต่ขาดทักษะการพูดและการฟัง ซึ่งถ้ากล้าพูด กล้าโต้ตอบ ก็จะยิ่งทำให้ทักษะการใช้ภาษาดียิ่งขึ้น และเทคนิคที่สำคัญที่สุดในการใช้ภาษาคือคำศัพท์ จำเป็นอย่างมากที่ต้องรู้ความหมายของคำพูด ฉะนั้นคำศัพท์จึงจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง รายงาน
ค่ะ เรื่องของการเตรียมความอาเซียนนะคะ เรื่องของภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องมีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ และช่วงต่อไปนี้นะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ อยากสุขภาพดีต้องไม่เครียด อยากสุขภาพดีต้องออกกำลังกาย อยากสุขภาพดีต้องดูแลจิตใจให้สงบ และถ้าอยากสุขภาพดีให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องเริ่มดูแลมาจากข้างใน หันมารับประทานผลไม้ให้มากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยความปรารถนาดีจากสททตรัง
ถ้าให้คุณเลือกระหว่างขับรถช้าๆและถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย หรือขับรถเร็วแป๊บเดียวก็ถึงแต่คุณอาจจะประมาทจนเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คุณจะเลือกข้อไหน ลดใช้ความเร็วขณะขับรถ ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและคนที่คุณรักด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
สังคมในระบอบประชาธิปไตยเป็นสังคมที่ยอมรับในความแตกต่าง การร่วมมือและการประนีประนอมนำไปสู่ฉันทามติ มหาตมะคานธี มหาวีรบุรุษของอินเดีย ตัวแทนแห่งสันติภาพกล่าวไว้ว่า การขาดความอดกลั้นคือรูปแบบหนึ่งของความรุนแรง และเป็นอุปสรรคของการเจริญเติบโตของจิตวิญญาณประชาธิปไตย หันหน้าพูดคุยกัน ยุติความขัดแย้งทางความคิด ยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ค่ะช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการนะคะวันนี้บ่าวเอกนะคะจะมีข่าวบริการอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้นนะคะไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝาก มาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงาน ข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครเรียนหรือว่าข่าวงานสอบนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้นะครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ เทศบาลนครตรัง สอบราคาจ้างก่อสร้างอาคารเรียนเซชัน สิบสองห้องเรียน โรงเรียนเทศบาลซ่องวัดกระพังสุรินทร์นะครับ ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ฝ่ายพัสดุและทรัพย์สินกองคลังเทศบาลนครตรังหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ได้ในวันและเวลาราชการครับ องค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางเหนือครับสอบราคาจ้าง ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายทางหลวงชนบท ตรังหนึ่งศูนย์หนึ่งหกวังวิเศษถึงบ้านตายหมู่ที่เซ ตำบลวังมะปรางเหนืออำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจติดต่อเข้าซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก สอง สอง สาม ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ห้า ได้ในวันและเวลาราชการครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังครับ สอบราคาซื้อครุภัณฑ์ห้องสมุดจำนวนหนึ่งชุด ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ได้ในวันและเวลาราชการครับ แขวงการทางตรังครับ ประกวดราคาจ้างโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ จ้างเหมาทำการขยายทางจราจร บริเวณทางหลวงหมายเลขเซสองหกเซ ตอนบานชองถึงหาดเล่านะครับ ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ได้ในวันและเวลาราชการครับ สุดท้ายอันที่ข้างงานศพครับ กำหนดการฌาปนกิจศพ คุณเมชัดใหญ่จริง หรือว่าซี่เรื่องนะครับ อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี คณะเจ้าภาพครับ จัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดประสิทธิชัยหรือว่าวัดท่าจีนนะครับ เริ่มงานครับ วันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนกลางคืนนะครับ จะมีพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมทุกคืน และวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา จะเคลื่อนศพไปสู่เมรุวัดประสิทธิชัยและประชุมเพลิง จึงขอกราบเรียนเชิญมายังญาติมิตรนะครับ และท่านที่เคารพนับถือ เพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้แม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวเอกนะคะ ช่วงนี้มาติดตามราคาสินค้าเกษตรประจำวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ราคายางพารานะคะ ยางแผ่นดิบอยู่ที่ หกสิบสาม บาทค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้นสามอยู่ที่ หกสิบห้า บาท หกสิบห้า สตางค์ น้ำยางสดหน้าโรงงานอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันนะคะ จากกรมการค้าภายในค่ะ ผลปาล์มทลายนะคะ ห้าบาท สามสิบห้า สตางค์ถึง ห้าบาท เก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ผลปาล์มร่วงอยู่ที่ แปดบาท สี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พยากรณ์อากาศนะคะ จังหวัดตรังมีอากาศเย็นและหมอกบางในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วน ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาที และวันพรุ่งนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีค่ะ ค่ะ ก็เป็นพยากรณ์อากาศและราคาสินค้าเกษตรนะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ ของรายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะ ติดตามชมได้ใหม่นะคะ ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ